ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาอีกมื้อนึงแล้วจ้า เป็นจังไดกันแน่น้อสำบายกันดีสุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ สาวสว่างก็มานั่งอยู่อันศูนย์ฟอกไตอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง มากับสายฝน ฝนตกพี่น้องจ้า <laughs> คุณยายก็อันกำลังเข้าเครื่องฟอกแล้วพี่น้อง ตี 4:40ละเวลาเดียวนี้ จะเป็นอีกมื้อนึงนะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็นั่งอยู่ห้องพักญาติกับหมู่เพิ่นหมู่เพิ่นก็พากันนอนอยู่โซฟาพุ่น ฝนตกพี่น้องออกไปไสบ่ได้ สายๆคือสิเซาตกอยู่ดอก ฝนก็ได้ ฤดูฝนเนาะพี่น้องยามลงไฮ่ลงนา ถึงใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ สาวสว่างไปฉีดยาวัคซีนป้องกันไข้หวัดแล้วล่ะ สาวสว่างก็ได้ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังล่ะเราติดตาม ผู้สูงอายุเนาะผู้ป่วย คุณหมอก็ให้ฉีดทุกคนนั่นล่ะ บ่มีหยังพี่น้อง ก็มานั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> ตะกี้เอาดอกไม้มาพับอยู่ หาเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไป อันนี้ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังล่ะพี่น้องก็มานั่งรออยู่ นั่งเอาเวลา รอเวลา รอเวลากินข้าวพี่น้อง สายๆมาก็หิวข้าวแล้วบัดนี้มันตื่นแต่เช้า คุณยายก็กินข้าวแล้วแต่ตี 3:30พุ่นนึ่งข้าว นึ่งข้าวร้อนๆมากิน กับขนมปังพี่น้องยูโรคัสตาร์ด ยายมูลมักกินกับข้าวยามมื้อเช้ากินอย่างอื่นบ่ได้พี่น้อง กินยามมื้อเช้านี่ต้องกินฮองท้องกับขนม คุณยายน่ะคันกินไข่ต้มไข่กิน เป็นอาหารนี่สิเจ็บท้องโลดสิปวดท้องเข้าห้องน้ำคันสายๆมากินน่ะบ่เป็นหยัง 7:30ก็ไปหาข้าวให้ละบัดนี้ 7:30กินข้าวอยู่เครื่อง กินข้าวเจ้าบัดนี้ห่อข้าวมานำเด้ กับปิ้งไก่กับต้มไข่ ไปป้อนอยู่ในเครื่องฟอกไต กะกิจวัตรประจำวันเนาะ สาวสว่างกะ มันบ่มี เวียกแนวอื่นคือเพิ่นเด้ เพิ่นมีสวนยางเพิ่นมีไปค้าขาย ขายของ ก็บ่ได้ไปล่ะพี่น้อง <laughs> ก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยสาวสว่างก็ได้ ม่วนเพิ่นนั่น มีญาติป่วยก็สิคือกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะต้องดูแลเนาะ ก็ดูแลกันไป ตาม นี่ละตามความเป็นอยู่ตาม สถานการณ์ ความเป็นไป เริ่มอายุหลายก็ มีโรคมีภัยก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเรื่องธรรมดาไปแล้วเดี๋ยวนี้ ไผก็เป็น โรคภัยเฮาก็ระมัดระวังเอา ทำอาหารการกิน รักษาสุขภาพเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะเป็นสิ่งที่ดี คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเฮานี่แหล้วสาวสว่างก็ได้ พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเฮา ก็ยังบ่มีหยังหวือหวาปานใด ก็อยู่ไปจั่งซี้ แต่ก่อนล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเฮา แต่เช้าแต่เช้าพี่น้องเฮาก็สิคือสิทันได้ตื่นนอนดอก ผู้เพิ่นมีการมีงานเฮ็ดทางไกลเพิ่นก็สิ ตื่นนอนแล้วล่ะหาเฮ็ดการเฮ็ดงานตามหน้าที่เจ้าของตามความรับผิดชอบ ของแต่ละคนเนาะพี่น้อง <laughs> ไปเลาะไสบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยฝนตกมื้อนี้ก็ได้ สงสัยสิฮอด เบิดมื้อพุ่นล่ะเมื่อวานนี่ก็ตกคือกัน หม้องท่วมก็ท่วมเด้น้ำก็ได้ ทางสิเข้าสกลนครจังหวัดสกลนครน่ะก็ บางพื้นที่บาง ตำบลก็น้ำแห้งน้ำท่วมพี่น้องตามรายทาง มันฝนตกแห้งเนาะพี่น้องเนาะมันระบายบ่ทันน้ำก็ได้ แต่ว่าแถวบ้านสาวสว่างก็บ่ท่วมดอกแต่ว่าก็ เฉอะแฉะอยู่ มันร่องระบายน้ำมันก็ระบายบ่ทันเนาะพี่น้อง มัน หลายหลังคาเรือนนะ ก็ตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นธรรมชาติ ก็ระมัดระวังเอา คนป่วยผู้สูงอายุก็ได้ ถนนมันลื่น การไปการมากะระมัดระวังทั้งถนนหนทาง ก็สิเข้าพรรษาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อาทิตย์หน้านี่ เข้าพรรษาละบาดนี้ เป็นจั่งใดกัน เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวถิ่มปะกันเด้ <laughs> อย่าฟ้าวถิ่มปะกัน ให้เข้ามาให้กำลังใจกันซะก่อน มันบ่ได้ไปถ่ายทำอิหยัง อันคือเขาหวือหวากะเข้ามาแหน่ เข้ามาทักมาทายกัน ก็ดีใจได้มาพูดมาคุยกับพี่กับน้องเฮานี่ล่ะ สาวสว่างก็ได้ ก็พอสิได้พูดได้จากับพี่กับน้องเนาะ ตกจั่งใดก็ได้มาพี่น้องเอ้ย ฝนตกจั่งใดก็มาตามหมอนัดพี่น้อง มันบ่ฟอกไตบ่ได้เด้พี่น้อง มันต้องได้มา ก็ไคอยู่ มันตกส่ำนี้ บ่แม่นว่าตกอย่างแฮงหั้นนะ ผู้เพิ่นขับมอเตอร์ไซค์มาก็มีเด้พี่น้อง เป็น 10 กว่าโล เพิ่นก็ต้องมาพี่น้องเอ้ย ไปเหมารถเขาเจ้าก็ลำบาก มันผู้ใดก็ยากหั้นนะพี่น้อง เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มา ผู้ลางคนก็ได้ เพิ่นซ่อยเหลือตัวเองได้ ต้องได้มาตามคุณหมอเพิ่นนัดตามเวลา บ่ให้เกิน <laughs> ทุกคนบ่ให้เกินตี 5 พี่น้อง เข้ามานี่ รอบแรกนี่ ม่วนฟอกไตว่า ตี 5 ต้องเข้า ทุกคนก็ต้องได้เข้าเครื่องล่ะ 40 เตียง 40 คนพี่น้อง มีสามรอบสี่รอบไปเลยพี่น้อง คนไข้โรคไตหลายพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อ ระมัดระวังอาหารการกินพี่น้อง ดูแลสุขภาพเจ้าของ กินบ่เค็มก็เป็นอยู่เดะพี่น้อง คือจั่งแม่สาวสว่างนี่ ยายประมูลนี่ ลาวก็กิน เบื้องต้นเลาก็เป็นความดันกับโรคเกาต์ เป็น SLE นำเดะ บ่แม่นเว้าอันนี้ให้แม่ดอกว่าเว้าปันพี่น้องฟัง <laughs> มันก็เลยมาแซ่ใส่ไตบัดนี้ ก็เป็นแต่กี้เลาก็เที่ยวเข้าออกโรงพยาบาลเด้พี่น้อง หมอก็รักษาตามขั้นตอน จนมาเป็นโรคไตบัดนี้ จนได้มาฟอกไตพี่น้อง เป็นนำอาหารการกินแหน่ เป็นนำเฮากินยาบ่ตรงเวลาก็เป็นอยู่เด้พี่น้อง ต้องกินยาให้ตรงเวลา ถ้าหมอเขาเจ้าจัดยาให้ เฮาก็ต้องได้กินตามหมอ หมอสั่งให้กินยาก็กินตามเวลา ตามอาหาร เช้าเที่ยงแลง กินแหน่บ่กินแหน่บ่ได้เด้พี่น้อง ต้องกินตามเวลา กินตามหมอสั่ง เพิ่นก็นัดทุก 3 เดือน นี่ลาวก็ได้ฟอกไตพี่น้อง ทั้งๆ ที่แม่สาวสว่างนี่ ยายประมูลเนี่ย ลาวคนกินจืดเด้พี่น้อง กินก็บ่เผ็ด บ่เผ็ดบ่เค็ม สาวสว่างเป็นคนเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินมาแต่ใด แต่เป็นเด็กน้อย จำความได้ก็ ป.5 ป.6 ก็เฮ็ดกับข้าวแล้ว ป่นปลา ป่นปลา ป่นกบ อาหารพื้นบ้านเฮานะ ลาวก็กิน เป็นคนกินจืดพี่น้อง ลาวสิบ่ให้ปรุงหลาย เฮ็ดกับข้าว ก็จั่งว่าก็ยังเป็นพี่น้อง <laughs> เป็นนำอายุ เป็นนำ ลาวก็ 85 แล้วเนาะพี่น้อง มันสะสมในร่างกาย เดี๋ยวนี้ก็เลยบ่ค่อยกิน กินบ่ได้ กินได้แต่เป็นปิ้ง ทอดก็บ่ค่อยให้ลาวกินดอกของทอด กินเป็นปิ้ง เป็นปิ้ง เป็นอันนั่น เป็นไข่ ตื่นแต่เช้าแล้วก็ปวดตาพี่น้อง นอนแต่หัวค่ำเด้ สาวสว่าง 2 ทุ่มก็หลับละ <laughs> ทุ่มกว่า ประมาณนี้แหละ มันตื่นแต่เช้านะพี่น้อง ฟ้าวนอนแต่หัวค่ำ ตี 2 ครึ่งก็ตื่นลุกละ มื้อใดบ่ได้พายายมาก็ตื่นแต่เช้าคือเก่ามันฮู้เวลาลุกเนาะ เทื่อก็ฮู้เมื่อเข้าห้องน้ำ ตี 3ก็นอนต่อ คันสิตื่นอีหลีอีหลอก็ตี 5 ตี 5นิดๆนี่ละ เข้าห้องน้ำนั่นนี่นู่นก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็ตี 5 ครึ่งพี่น้อง คุณยายก็จะสิออกมาก็6 โมง 6 โมงกว่า คันสินึ่งไว้แต่หัวแต่เช้าแล้วก็ ข้าวมันก็บ่ฮ้อนเนาะ เราก็กินมันก็บ่แซ่บ พอเราได้กินนะพี่น้อง คันเราตื่นมาจั่งฟ้าวนึ่งให้เรา เราก็สิปั้นกินข้าวกินยาซะก่อน มีหยังก็เฮ็ดแนวกินไป แต่ละมื้อแต่ละเว็นสาวสว่างก็ได้ ก็ได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องแล้วเนาะ สาวสว่างก็ ก็ได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเฮา สาวสว่างก็ดีใจเด้ โอ้ ตกแฮงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย บางนึงส่งปอกแปก บัดนี้เฮิ่มมาอีกแล้ว ม่วนสิมานี่แล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ก็ได้ระมัดระวังเด้อ ถนนก็ลื่น น้ำก็แห้ง เอาต่อสู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะ ตามความเป็นอยู่ของแต่ละคน ก็มีญาติมานั่งรออยู่นี่ก็หลายคนอยู่ ลูกเมียเพิ่นแหน่ เพิ่นพาพ่อพาแม่มาแหน่ ก็หลายคนพี่น้อง เทื่อแล้วก็เขาก็พากันนอนอยู่เทิงรถ ห่อข้าวมาตามเวลาพุ้นละ จึงได้ออกเมือพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็มาส่งแล้วเขาก็เมือจั่งซี้นะ สาวสว่างก็บ่เมือดอก สาวสว่างมาก็กลับเมือพร้อมคุณยาย อ้ายสาวสว่างก็อยู่เฮือน สาวสว่างก็เฮ็ดกับข้าวไว้ให้ลาว เฮ็ดข้าวต้ม เช้านี้ต้มข้าวต้มใส่ไข่ใส่หมูยอไว้ <laughs> สาวสว่างก็ห่อข้าวต้มมาพี่น้อง กับไข่ ก็สิไปซื้อปิ้งไก่ให้ยาย เจ้าของก็สิกินนำล่ะ ปิ้งไก่ก็ได้ อาทิตย์ละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ กินให้มันมีโปรตีน กินไข่กินไก่ ผู้มาจั่งซี้มันก็ต้องกินเด้อพี่น้อง มันตื่นแต่เช้ามันก็เมื่อย มันก็หิวข้าว พอได้มานั่งพูดนั่งคุยนำกันเนาะพี่น้อง หมู่เขาก็พากันนั่งกันนอนอยู่ มันมาแต่เช้าโพดพี่น้อง ตกแฮงละฝนก็ได้โอ้ย ไปแต่มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ ได้มาพูดมาคุยกับพี่กับน้องเฮา ก็ดีใจ พี่น้องเอ้ย ก็ได้พูดได้คุยกัน มานั่งฟังเสียงฝน <laughs> อ้าวสาวสว่างกัน ก็บ่เว้าหลายละ เนาะพี่น้อง พอได้มาเห็นหน้ากันพอได้พูดได้คุย พอได้มาเห็นหน้ากันเนาะพี่น้องเนาะ ที่มาติดตามสาวสว่างสาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ คนเฮาก็บ่มีหยังดอกพี่น้อง มันก็ดูแลกันไปพี่น้อง ตามความเป็นอยู่แต่ละคนแต่ละครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่ละสาวสว่างก็บ่มีคอนเทนต์อิหยังหวือหวาดอกกะถ่ายไปตามความเป็นอยู่เจ้าของ ก็ถ้ามีโอกาสก็คือสิได้ไปหาเที่ยวหาเล่น <laughs> ไปเที่ยวจังหวัดนั่นจังหวัดนี่อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาพูดมาคุยกับพี่กับน้องจังซี่ละดูแลกันไปซะก่อนสาวสว่างก็ได้ ก็บ่มีหยังพี่น้องก็จะฟ้าวเบื่อกันเด้อ ได้มาเห็นหน้าเห็นตากันได้มาพูดมาคุยกัน ก็คิดฮอดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยัง คนเฮาก็ได้ เอาคำพูดคำจาใด การกระทำอิหยังบ่ดีบ่งามผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ พอได้มาพูดมาคุยกับพี่กับน้องเฮา สาวสว่างกะหายเหงา กะได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเฮานี่ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นกะเบิ่งแยงกันไปนี่แหละ ตามความเป็นอยู่พี่น้อง กะผู้ใดมีหน้าที่หยังกะเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ ตามความรับผิดชอบของแต่ละคนก็บ่คือกันพี่น้อง หน้าที่แต่ละคนก็บ่คือกัน รับผิดชอบก็บ่คือกัน ก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง <laughs> ก็ดูแลกันไปจั่งซี้ล่ะ เฮามีหน้าที่หยังก็เฮ็ดไปตามหน้าที่ของแต่ละคน เฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดผิดเฮ็ดพลานเพิ่นเนาะ ก็อยู่ล่อมๆแลมๆไปนำสังคมเฮานี่ล่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้า เข้ามาติดตามรับชมสาวสว่างก็ได้ มีอยากพูดอยากถามหยังก็ถามมาเด้อพี่น้องเด้อ สาวสว่างก็สิเข้าไปตอบอยู่ ก็มันก็เป็นช่องน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่มีผู้ใดสินี่ปานใด ก็ฝากแหน่ ฝากเป็นกำลังใจ อาจสิบ่มีอิหยังหวือหวา ก็เบิ่งแยงกันไปนี่ละ เข้ามาฟังสาวสว่างอันเว้านั่นเว้านี่ จ่มอันนั่นอันนี้อยู่นี่ติ แต่บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง มันก็เป็นความเป็นอยู่ ตามความเป็นจริง มันก็บ่ได้มีหยัง ก็ตามนี่ละ ตามที่มานี่ละพี่น้องเอ้ย ในชีวิตเฮาประจำวันนี่ก็ได้ มันเป็นชีวิตเรียบง่ายก็เป็นจั่งซี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ทันได้ไปอิหยังมากมาย ก็พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเฮา มาเห็นหน้าเห็นตาก็ดีใจ อันผู้เพิ่นกดติดตามแล้ว สาวสว่างก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ไป มันอาจสิบ่มีคอนเทนต์หยังกะนี่ละ กะดีใจอยู่ เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ คันผู้เพิ่นยังบ่ทันได้ติดตาม คันแม่นนั่นเห็นสาวสว่างคนอีสาน ช่องยูทูบก็กดติดตามให้แหน่ เป็นกำลังใจให้สาวสว่างกับคุณยายประมูลเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง อ้าว มื้อนี้กะสวัสดีจ้า